เฮ้ย ระบบรอให้ผู้เล่นโหลด อุ้ย เชดไอ้เหี้ย map ไม่โหลดไอ้สัสไอ้เหี้ย map ไม่โหลดไอ้เหี้ยโอ้กลัวละนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ map map กูไม่โหลดไปนึงเปิดไฟภายในพนักงาน เปิดไฟอ่ะเปิดไฟ เปิดไฟ โอเคแล้วครับทำงานต่อครับเฮ้ยมีคนโทรมาทำไมโทรมาวะรับสาย รับตรงไหน ไหนไหนโทรศัพท์อ๋อตรงนี้ เฮ้ย ใครรับวะมาดีมาดีฟังดีดูดิพูดแล้วมา เฮ้ย อืมหลบดีเอ้ย เก็บขยะเออโอ้แล้วกูต้องมาเก็บขยะด้วยว่ะอ่ะงั้นกูหยิบขยะ ขยะเป็นกองขนาดนั้นให้กูหยิบเหรอเฮียจีซัสไม่คิดจะมีไม้กวาดให้กูเลยอะไป โอ้ผมเข้าไปดีกว่าสำนักงานผม ใครโทรมาอีกแล้ววะ ใครโทรมา คุยกูดิใครโทรมาเนี่ยอ้าวอืม อืม อุ้ย เสียงหาอะไรอะกลัวแฟ้ม แฟ้มแฟ้มแฟ้มครับครับ โอ้ปืนด้วยเฮ้ย เอาแฟ้มให้เขาดิ นั่นแหละ เอาเอาแล้วเดินหนีกูไปเลย เออเออเอกสารไปครับผมส่งจดหมายจดหมายอะไรวะโทรศัพท์ดิใครมาคุณเอาแฟ้มเหรอ เอกสารเหรอคุณจะเอาเอกสารใช่ปะเพื่อนใช่ปะอ่ะนี่เจอละใครใครจะมาเอา โอ้ยสวัสดีครับอ่าไป ให้กระดาษครับเอาเอกสารไปครับ เอ้า มันติดงั้นน่ะ โอ้ยกูไม่ทำงานกะดึกเลยเอ้ยเหี้ยปิดประตูครับพ่อมึงประตู เอาเชี่ยประตูล็อกไอ้สัส เอ้า เปิดประตูไงวะ อ๋อ กดตรง ปิดประตู อะไรอ่ะ หยิบอาหารกลางวัน คุณจากด้านหลัง อะไรคืออาหารกลางวัน ไหนอาหารกู ไหนไหนอาหารกู นี่อาหารเดี๋ยวละ เฮียของปีปีอ่ะ เอามีอาหารละ หยิบอาหารมาแล้วแล้วไงต่อ คนโทรมา ใครโทรมาครับเนี่ย คุยอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่อง คุยอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องกูนั่ง กูนั่งเนี่ยกูนั่งแคสเกมเลย อุ้ยเหี้ยตกใจหมด ใครใครมาเอาแฟ้มตรงนี้วะ เมื่อกี้ตัวอะไรแม่งตัวดำๆ โอเคครับผมก็คิดเหมือนกันครับผมคิดเหมือนกันคุณดูครับ แต่โทรศัพท์ ใครจะเอาแฟ้มไหมครับผมมีแฟ้มสีดำด้วย ไม่น่าทำงานกะดึกเลยค้นหาเอกสารพิเศษที่ด้านหลัง เอกสารพิเศษอะไรอะ นี่เหรอ เอกสารพิเศษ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  เอกสารพิเศษคืออะไรวะ นี่ไง มันไม่ใช่ประตู อ๋อแนวเอกสารพิเศษ ไงเอกสาร อืมเจอละ เพิ่งรู้มีด้านหลังตรงนี้ด้วย อุ้ย นี่วางเลย อุ้ย ไอ้เหี้ยว่าแล้วมันต้องไปสับเบเกอร์ ไหน ไฟเสียอะไรครับผม ไหนไหนไหนเบเกอร์ซ่อมหน่อยอุ้ยเหี้ย ไหนไหนไหนซ่อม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 เสร็จแล้วไปแล้วรอด้วยดีเพื่อน รอด้วยรอด้วยรอด้วยยุ่งดิ้งกู รับโทรศัพท์ใครโทรมา อ่า มันก็ต้องมีคนโทรมาแล้วกูเป็นคนแบบส่งแฟ้มอะเออ ใครมาเอาแฟ้มครับพี่ โอ้ยเหี้ยไฟไหม้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไฟไหม้ไอ้เหี้ย ไฟไหม้ได้ไงวะอุ้ยเหี้ย เฮ้ย มันเป็นไฟไหม้ได้ไงวะ ชิบหายแล้วฮะ ดูดิไฟไหม้ กูกูจะหากินไงเนี่ยไอ้เหี้ย เงินเดือนกูก็ไม่มีกูหากินไงอ่ะ โอ้ย ให้กูไปเก็บไม้เออ แซ่ดที่กูไปเก็บไม้ไอ้เหี้ย ครับครับ รวบรวมสี่แท่ง มันจำกูแล้ววะทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ เราต้องรวบรวมไม้ให้ครบสี่ ดูดิจะหากินไงเนี่ย โอ้เจ้านายจะไล่จะไล่กูออกแน่ๆไอ้เหี้ยไฟไหม้เนี่ย กูจะทำมาหากินยังไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยจำกูสองรอบเลย จำไม่จำวะอะไรวะ นี่ไงกูต้องไปก่อไฟ ของก่อไฟกู เข้าสู่ ยุคคนคนยุคหิน นี่ก่อไฟ นี่ นี่เลยนี่ ลงไฟเผาได้ปะ ความช่วยเหลือจะรอระหว่าง โอเคแล้วรอความช่วยเหลือ มันมานานเหรอเฮลิคอปเตอร์ไหนวะ แล้วเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยกูต้องไปหาไม้ หาไม้หาไม้ โอ้ยตอนนั้นตอนนั้นจะหมดแล้วกูต้องไปหาไม้เพิ่ม หาไม้เพิ่ม โอเคครับผมได้ไม้แล้วครับ โอเคโอเคแป๊บหนึ่งดิ รีบจังวะ อ่ะเติมฟืนเข้าไป อ่ะได้ละยังไงต่อ โอเคกูใส่ไม้อันเดียวแม่งพอเลยอ่ะอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เสียงห่าแล้วเพื่อนไปดูดิเพื่อนไปไปดูกูไป มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ ไอ้ใหญ่อย่างวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรผ่านหน้ากูไปวะ เฮ้ยเอาออกอ่ะ อุ้ย ตกใจเลยครับน่ากลัวจังเลยฮิฮิ เอ้าเรียกจำกูละ เฮ้ยมีอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีเอากูตาย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วดิไป คามุย